กันรบพิเศษ ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ มีการลักลอบยาเสพติดซึ่งมีหลักเป็นหลักดนตรีสถานการณ์ในพื้นที่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ และรูปแบบดั้งเดิม ออกอำเภอดอนตาล การปฏิบัติการปฏิบัติต่อภัยคุกคามรูปแบบดั้งเดิม มีการ
ลบลบตรงไหนนี่ลบ
ครับในเรื่องยาเสพติด
ก็ไหนบอกเรามีมาตรการของเอง
ครับพี่
นี่ คือ
เกณฑ์ที่ดีแต่มีปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนเรดอน
โดยการซีดีของบพสตำรวจบสแล้วก็ ของ
จริงอยู่เข้าใจว่าวันเสาร์อาทิตย์ปกติส่วนหนึ่งต้องเป็นพื้นที่เป็นเวลาที่เราต้องปลดพัก อาจจะใช้เวลา ให้เราต้องเตรียมการพอสมควร นะอาจทำให้พวกเราอาจต้อง หยุด ตนนท์ พลเอก พลพงษ์วรคำแล้วก็เสนาธิการทหารบก พลเอกพนาคายปอดทุกท่านและครอบครัวจะประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ สมปรารถนาในสิ่ง
ของพวกเรานะครับ กำลังพลทราบ
หมดเลยดีนะแล้วเนี่ยบ้านไหน
อยู่ชัยภูมิครับ
อ๋อชัยภูมิเหรอ
ครับ
กี่ชั่วโมงกลับบ้านเนี่ย ไหนครับบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ปากคานครับอำเภอท่าลี่นี่ครับ
บักค่าย ทารีทารี
ครับ
ครอบครัวอยู่นี่
ครับ
อืม
สองสาม อีกภาพครับหนึ่งสองสาม
คืองี้ที่ผมถามเงี้ยคือว่าถ้าเรากังวลเรื่อง เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เราต้องผลักดันให้เขามี
ครับ สำหรับกำลังในพื้นที่ ของกองกำลังส้มตีครับมอบให้กรมทหารราบที่แปดจัดตั้งเขื่อนดอนสะโฮงที่ลาวใต้เสร็จเรียบร้อยและจ่ายกระแสไฟเรียบร้อยครับ ปัจจุบัน
ถ้าเผื่อสร้างช้า มันก็ยิ่งยิ่งยิ่งไปกันใหญ่ คือจะไม่ให้สร้างไปไปไม่ได้หรอกแต่เมื่อมันจะต้องสร้างที่หันหลังไม่ดูอ่ะเฮ้ย อืม มีแต่ ถ้าตัดสินหมดเลยนะ ทุกคนเนี่ยเราจะยืนรอแล้วก็ยังมี แววตาซึ่ง มีความสุขขอให้ใช้ความสุขในการทำหน้าที่ท่านตำรวจที่ปฏิบัติงาน กำลังทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี้ย เราได้ทำหน้าที่เราอย่างสมบูรณ์การพี่น้องประชาชนการทำอะไรอย่างนี้ถึงทำให้เกิดผลสำเร็จในประเด็นที่สองเนี่ยได้ขอได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้มันนอกเหนือจากจากงาน
เครื่องเรือลำสั่น เครื่องเรือลำสั่น